มามาที่นี่ถวายหลวงปู่ ถ้าเขามาแล้ว
เอาของมาสบู่แมงวัน วางตรงนี้
ป๋ารู้ว่า
ฮะ
ป๋า เอาแค่ตัวก่อน เอาแค่ตัวก่อน
มา
มาที่นี่
มาเลยนะเจ้าสวน
เออเออเออ
ร้อนร้อนมึงร้อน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 
มาเย็นจ่อยเลย
เออ
ตอนนี้
มา
มาที่นี่
เอามาคิดใส่มาก่อไปดูมันเจ็บเขาก่อใส่เต้เต้เออไวไวไว เอามาที่ละถุงเอามามากเลยก็คนมันยืนตั้งตรงตั้งตรงมาตามเมื่อเอาไว้สำหรับไว้แกงอย่างเดียว ไว้ตำใส่น้ำพริกอย่างเดียว
อ้าวถวายหลวงปู่ ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว ฝนระรึมฝนระรึมทั้งวันละวันนี้
ไฟดับฝน ไฟดับ
งานชีวิตของ
ฮะ
เขา
ไอ้นะ
มา งานชีวิตของ
คนเขาไม่รู้เรื่องตอนนี้
เด้อ ไม่เป็นไร
เยี่ยมใจนะ อ้าว เจ้านั่นแหละ
วางเอาเจนะที่นั่นเอา เออนั่นวาง แต่ทองยิงมันดีแบบนี้
แข็ง อัน
มัน
นี้ก็แข็ง
จะออก
ที่ใส่
เออใครมาก็อยากกินไม่ได้กิน แต่จะต้มลงไปกัดมันลื่นพลาดลงไปสระโอ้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  ไม่รู้เนี่ยมันนึกว่าจะเอาอะไร เอาไปต้องเอาไปตัดมันหวานก็ เอาประกาศก็ได้ มันก็จะลืมอย่างนี้แหละปอดเด้ยเมื่อฟันมันก็จากกับจางมันไม่จาง
เก้าอี้สีเหลืองไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างในนู่นเลย ข้างในครับ
อยู่ตัวต่ำนี่
นั่นเลย
ไม่เห็นแบบมันอยู่ทางนู้นทางนั้น
ฝนระลืมฝนละลืมฝนละลืมวันนี้ หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหาร
พอมันเอานี่ไปใส่ถังไว้ไปใส่ นั่นไว้นะ ฝาไอ้ กล่องลังไปไว้ เดี๋ยวได้คือบอกไว้โน่นสูงจะได้ขาย ไปแจกจากโน่นสูง จะกองไว้ยัง ไปมาเลย จะใส่กองไว้ไหม เดี๋ยว
ไปมาแล้วที่นี่
ไอ้หนูมันกินตรงใส่กองเลย
โอ้
เออไฟมาเลย เออไม่น่าไหนมันพอได้ฉันไม่เลยเห็น แล้วมันชาวตกกระได หัวเขายังถลกเลยดิหมุนหัวนี่โขกลง นี่ ถลกหัวเขายางยาวเลย ข้าง
มืดไปมาแล้ว
มันดับที่ใช้พกใหม่ ขับสายไฟตรงไหนล่ะนะ
ฝนตกละลืมละลืม
เออพี่ทรงก็หาขวดน้ำหน่อยมาไว้กินหาตรงไหนก็ต้องหาไม่เห็นเมื่อวานเนี่ย
เออมีแพ็คเดียว
เออ แต่ทำไมกินคนหนึ่งคนหนึ่งไม่หมดเนี่ยเนาะ
อันเดียว
ฝนตกละลืมละลืมทั่วประเทศแล้วนี่ พายุ
โอ้วันนี้มีปลาหลายตัว
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ดอกที่แกงแตงใส่ข้าวคั่วให้ ไปเปื่อยเล่นๆนะ
ดีเลย
อืม แกงใส่ปลานะ
นี่ไม่ได้ ไม่เห็นน่ะ นี่อยู่ตรงไหนเนาะ เด็กเหมือนตัวเหลือง
ไม่ใช่อยู่ตั้ง
เดินเดินหาแล้วไม่เห็น
ต่ำ ใต้โต๊ะนั่นไหมเราอะไรเทินไหมนั่นนะ
เก้าอี้ไหนเก้าอี้ตัวน้อยนี่ตัวนี้
แต่ตัวเหลืองนั่นน่ะตัวเหลืองเหลือง
ไม่เห็น ไปทางไหนนี่ วันศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์วันศุกร์ ฝนละรึมระรึม อ๋อ โอ้มี ญาติโยมนั่งในศาลาแล้วนี่
หนังในข้างหน้าผม
โอ้